สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เรามาดูนกพงศกร ล่าสุด เอ๊ะนกพงศกรทำอะไรนะครับ นกพงศกรกำลังปีนกระไดขึ้นไปบนเวทีหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าสแตนนะครับ สแตนเวทีที่ถูกเซตอย่างเรียบร้อยอย่างมั่นคงและแข็งแรงนะครับ เยี่ยมชมเวทีลำซิ่งวงใหญ่เสียงวิหก บอสนกพงศกรสะออนหลายเฮ็ดคักแน่พี่น้องรอติดตามเด้อครับ รอติดตามเลยนะว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร จะมีผู้คน มากันเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกระแสก่อนแต่ว่ากระแสดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าการเปิด เวทีลำซิ่งแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่ ตระการตามากๆ เพราะว่าแดนเซอร์ ต้องเยอะมากๆเลยนะครับ การลงทุนครั้งนี้เนี่ยลงทุนกับดอกเหมยนะ แล้วก็นกพงศกรก็สนิทกับดอกเหมยด้วยลงทุนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับอย่างที่เคยพูดไปว่าหลักล้าน นะ ห้าหกล้านประมาณนี้นะครับ สุดยอดมากๆเลยนะ นกพงศกรนะครับ เก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่รู้จักบริหารแล้วก็รู้จักต่อยอดองค์กร คือบางคนเนี่ยเป็นผู้บริหาร ยังไม่กล้านะ คือยังไม่กล้าไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่ากลัวหรือ อ่า อยากจะลงมือทำแต่กลัวเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่นกพงศกรเป็นคนที่ด้วยนิสัยเป็นคนที่ชอบลองผิดลองถูกนะครับ ดูได้จากการที่มาคุยในรายการคุยแซ่บโชว์นะ ตัวของนกเองเนี่ย เขาก็บอกว่า เราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ว่าวงจะถูกพายุ นะครับจนเวทีร่วงหล่นลงมาแล้วก็ มีไวรัสกำลังระบาดอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบที่ช็อตอยู่อ่ะเขาก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการออกมาไลฟ์นะครับกลุ่มปิด นี่คือคนที่มีหัวที่ คิดไวก้าวไกลแล้วก็คิดเร็วทำเร็วแล้วทำจริง นะ คือไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายคือทำเลยลงมือทำเลยแล้วนี่ก็คือโปรเจกต์ต่อไปที่นกพงศกรจะตั้งใจให้มันเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับนั่นก็คือ เวทีลำซิ่ง วงใหญ่ของเสียงวิหก ที่ร่วมกับ เพ็ญนภานะครับ นะดอกเหมยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่บริหารเก่งเหมือนกันนะ ว่าไม่ได้นะครับนกพงศกรเขาก็เชื่อใจและไว้ใจเพราะว่าสองคนเขาเป็นเพื่อนที่รักต่อกันนะครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ด้วยความที่ว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันจะส่งผลถึงการตลาดหลายอย่างนะครับการตลาดมันก็ต้องมีคนรู้จัก ผู้บริหารก่อนถูกไหมพอรู้จักชื่อเสียงของเสียงวิหกแล้วคนก็จะตามไป อีกที่หนึ่งเพราะว่าเขาก็อยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดทำแล้วประสบความสำเร็จ มันจะเกิดผลดีอย่างไรนะครับ ผู้บริหารหรือคนที่เป็นเจ้าขององค์กรอย่างนกพงศกรอย่างบอสลูเนี่ย เขาก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จและ ให้ทุกคนได้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมา enjoy ในแบบรูปแบบที่มันแปลกใหม่ ที่มันดูเป็นลำซิ่งสไตล์เป็นแบรนด์ของพงศกรเองเป็นแบรนด์ของหมอลำเสียงวิหกที่ถูกแยกออกมานะครับ นี่คือโจทย์ของเขาคือเขาต้องการตีโจทย์และต้องการดูการตลาด แค่ลองดูการตลาดดูเชิงการตลาดนะครับแต่เชื่อไหมครับว่า พวกเราเนี่ย เห็นจากผลงานเห็นจากแสงสีเสียงเห็นจาก production ของเสียงวิหกแล้ว วงนี้มีการพัฒนาขึ้นมากๆครับจากเมื่อก่อน ฉะนั้นการที่เขาลงทุนทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่แปลกใจอะไรที่มันจะพัฒนาขึ้นได้อีก หรือไม่ แต่มันขึ้นแน่นอนนะครับ เหมือนกราฟอะ ขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าเสียงวิหคเขาพัฒนามาเรื่อยๆจากที่ล้มเหลวจากที่อยู่ระดับตรงกลาง จากที่ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วได้กระแสดีขึ้นนะครับแล้วได้ คนในองค์กรสนับสนุนเล่นโซเชียลได้การตลาดดีนะมี production ที่ดีแสงสีเสียงเวทีโอเค ดีมากๆจนทุกคนยอมรับ การที่จะต่อยอดหรือสานต่อ ไปในทิศทางที่ดี มันคือการลงทุนครับ มันก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดีนะในการลงทุนเพราะว่าคนนำธุรกิจ เขาต้องเสี่ยงอยู่แล้วครับ เขาจะต้องลงทุนอยู่แล้ว นกพงศกรคือนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่หัวสมัยใหม่แล้วก็เป็นคนที่เด็กเป็นเด็กรุ่นใหม่ว่างี้กัน เรียกว่าเป็นเด็กไหมในสายตาผู้ใหญ่อายุ ห้าสิบ หกสิบ เขาก็จะมองเป็นเด็ก ที่เป็นเด็กอายุน้อยที่สุดในวงการหมอลำที่เป็นผู้บริหารอะไรประมาณนี้นะครับนกพงศกรถือว่าอายุยังน้อยถ้าเป็นในเทียบกับรุ่นอื่นๆนะอย่างพ่อเอ๊ะวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเขาเป็นรุ่นลูกแต่เขาเป็นรุ่นลูกที่มีหัวก้าวไกลและทันสมัยนะครับ เบื่อกับสิ่งที่แอดพูดหรือเปล่าครับถ้า เบื่อก็พิมพ์หนึ่งได้นะครับ <laughs> เปลี่ยนเราลองเปลี่ยนบ้างนะเมื่อก่อนบอกไม่เบื่อพิมพ์หนึ่งอันนี้เบื่อพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ ถ้าเบื่อพิมพ์หนึ่งเลยนะ เพราะว่าเราพูดในเชิงของการวิเคราะห์นะครับ แล้วเราก็เชื่อว่า เสียงวิหค มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็มีจุดขายเป็นของตัวเอง มีการบริหารที่ดี มีองค์กรที่ดี แล้วก็มีคนคอย support นะครับ นั่นก็คือครอบครัวของเสียงวิหค ก็คือพี่ๆน้องๆนะ แต่ละท่านนะครับ อย่างเอกวิทยาศักดิ์บอบเบิร์ตนครินทร์นะครับดนธนาดล ศิลปินเหล่านี้นะครับ คือศิลปินน้ำดีแล้วก็จะช่วยเป็นแรงผลักดัน ช่วยดึงกระแสให้กับเสียงวิหค แล้วก็ที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลย ต้าหนูตัวน้อยครับ น้องอาอาย ลูกสาวพ่อนก คนนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ เสียงวิหคดังทะลุฟ้าครับ โอเคนะวันนี้ก็เอามาวิเคราะห์กันนะ ยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ